สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอเสียงสำนวนภาษาใต้นะครับ ในฉบับที่ผมนำเสนอมาหลายคลิปแล้ว ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังนะครับผม แล้วก็ขอให้กดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook ก็ขอกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอนำเสนอเสียงสำนวนพูดภาษาใต้ในแบบฉบับแบบคนบ้านๆ นะครับ ที่เขาชอบสนทนาเรื่องแบบมันตกใจในเรื่องของไอ้การพูดคุยของคนบ้านๆ ในเชิงแบบว่ากลุ้มใจหรือว่าปวดหัวหรือปวดสมอง ถึงคิดมากอะไรประมาณนั้นครับผม ขอเสนอคำว่า กะเบอะ เจ็บหัวเหม็ดแล้ว กะเบอะ เจ็บหัวเหม็ดแล้ว ก็หมายถึงว่าบริบทเชิงคำพูดของการสนทนาระหว่างกลุ่มบุคคล หนึ่ง สอง สาม สี่ คนนะครับ แล้วก็คุยเรื่องเครียดทั่วๆ ไปในบางเรื่องที่ว่ามันทำให้เป็นเจ็บหัวหรือปวดสมองครับผม ซึ่งก็เลยอุทานคำว่า กะเบอะ เจ็บหัวเหม็ดแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ที่ว่าขอนำเสนอครับผม